โยโย่สวัสดีครับกลับมาพบกับ แอดออฟ เช่นเคยนะครับ อยู่กับเกม Cookie Run Kingdom กันต่อคุณผู้ชมนะครับ ใน อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ ห่างหายไปนานเลยนะครับ เพราะว่ากว่าจะอัพ patch กว่าคอนเทนต์จะมานะครับผม ในที่สุดได้มาทำคลิปกันต่อสักทีนะครับ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้นะครับ ต้องขอบคุณน้อง supporter นะครับ ใน Facebook Page ของผมเองนะครับ น้องฮาบิ ฮาบิบูบูแล้วกันนะครับ เรียกตามชื่อนี้ง่ายดีนะครับ ที่อุปการะ ไอ ดี นะครับ มาให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปในวันนี้ก็คือรีวิวน้องครีมพัฟนะครับ ซึ่งพอเข้าจริงเนี่ยน้องชื่อชูครีมดีแล้วนะครับ เพราะว่าผมติดเรียกชูครีมมากกว่านะครับ น้องน่ารักมากนะก็จะมีเนื้อเรื่องของโรงเรียนสถาบันเวทมนต์นะครับ ที่มีคุณครูนะครับ หน้าตาคุ้นๆอย่างเอสเปรสโซ่นะครับ หรือว่าลาเต้ที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งน้องชูครีมเนี่ยพิเศษนะฮะกว่าชาวบ้านเขาด้วยนะครับ ตรงที่เราไม่สามารถใช้พลังเงินงัดเขาจนกว่าจะได้มานะครับ เพราะน้องเนี่ยนะครับไม่ได้อยู่ในตู้สุ่มทั่วไปนะครับตู้สุ่มเนี่ยตอนนี้เรทเอสเปรสโซ่หมดแล้วนะครับ เป็นอาจารย์คนที่สองแทนนั่นคือลาเต้นะครับที่เข้ามาใหม่เลยคุณผู้ชมนะครับ เก่งมากติด meta arena เยอะสุดๆนะครับ ตัวท็อปหลายคนเนี่ยทำกัน ห้า ดาว ห้าสิบ เต็มละนะครับ ซึ่งเดี๋ยวไว้ผมคลิปหน้ามาทำให้ดูเหมือนกัน เพราะว่า ไอ ดี ผมเองปั้นไว้แล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่งจะ สี่สิบ เองคุณผู้ชมนะครับ ค่อยว่ากัน แต่น้องชูครีมเนี่ยนะครับ เราต้องไปเข้าในกิลด์นะครับที่เป็นฟังก์ชันใหม่เสียก่อนนะครับ โดยที่ฟังก์ชันกิลด์เนี่ยเขาจะมีให้เราตีมังกรนะครับทำภารกิจต่างๆนะครับ แล้วเราจะได้แต้มตรงนี้นะครับ ไปสุ่มน้องชูครีมกันนะครับ ที่นี่เท่านั้นนะครับ Exclusive สุดๆนะครับ โดยที่เจ้าแต้มนี้นะครับสามารถเปย์ได้เช่นกัน แต่ว่าแพ็กเกจมันให้เปย์น้อยซะเหลือเกินคุณผู้ชมนะครับ มีอยู่นิดเดียวเกี่ยวกับแพ็กเกจใหม่การันตี epic นะครับ หรือว่าแพ็กเกจที่เป็นเกี่ยวกับลาเต้อัพดาวอะไรพวกนี้นะครับ เศษลาเต้จะมีแถมครบเพลิงมาให้ด้วยนะครับ รวมถึงทำ quest event ต่างๆ ก็ได้เช่นกัน แต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมสุดท้ายเนี่ยเกลือจริงๆเนี่ยมันเปย์เพิ่มไม่ได้แล้ว คุณก็ต้องขยันนะครับ เล่นคอนเทนต์กิลเรื่อยๆ ตีบอสกิลตีมังกร แล้วก็เอาแต้มไปสุ่มเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ ซึ่งแน่นอนครับ สาเหตุที่ผมเนี่ยยืม ไอ ดี น้องมา เพราะผมเกลือนะฮะ ผมไม่ได้นะคุณผู้ชมนะครับ ก็เลยขอบคุณน้องด้วยที่เอา ไอ ดี มาให้รีวิวนะครับ ป่ะ เริ่มดูกันนะครับ น้องชูครีมเนี่ยพิเศษมากๆนะครับ ตรงที่ว่า leak ที่ผมเคยได้มานะครับ หลุดมาคลิปก่อนเนี่ยสกิลไม่ตรงว่ะคุณผู้ชมนะครับ ไม่ตรงนะครับ เพราะมีการปรับสกิลด้วยนะครับ เรียกว่าปรับก็ยังไงอยู่ เอาเป็นว่าเซิร์ฟจริงที่เข้ามาไม่เหมือนที่หลุดมาก็แล้วกันนะครับ อันดับแรกคืออยากให้ดูน้องเป็นสาย support เฉยเลยนะครับ อันเนี้ยเป็นความแปลกที่ผมชอบมากคุณผู้ชม เพราะว่าถ้ามันเป็นเวทอีก ผมบอกเลยครับ คุณผู้ชมไม่สามารถหาผงสกิลเวทอย่างเดียว ได้อะอ้วกแตกแน่นอนเพราะว่าไหนจะเอพิโซตัวเก่านะครับใช้เอมาอีกนะครับใช้ทุก content นะครับตัวใหม่ลาเต้ก็เวท จะให้อีน้องเป็นเวทอีก พอเฮ้อะนะครับดีแล้วนะครับมาเป็นสาย support และนอกจากนั้นนะครับในนิยามความ support สกิลน้องก็มาเป็น sup จริงๆว่ะแต่เป็น support ที่มี damage โคตรเท่อะคุณผู้ชมนะครับอ่ะเรามาดูกัน อันนี้น้องเขาอัพมาให้เลเวลสี่สิบ แล้วด้วยคุณผู้ชมนะครับก็ได้ status มาอยู่ที่ตามนี้เลยนะครับเลือด สามหมื่นเก้าร้อย นะครับโจมตี ห้าพันห้าร้อย defense ห้าพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็อัตรา cri สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อสู้ หมื่นเจ็ดพัน ที่สกิลเลเวลสี่สิบ และ no topping นะครับ rune ไม่ได้ใส่ตัวเปล่าเลยตามนี้นะครับทีนี้เรามาดูความสามารถน้องกันสักนิดนึงนะครับกับสกิลอันแสนน่ารักนะครับสกิลเจลลี่อุสเอ็กเตรลามอสนะครับชื่อโคตรเท่เป็นคาถาเวทมนต์เพราะน้องเนี่ยเป็นนักเรียนไงกำลังเรียนอยู่แล้วก็บอกอาจารย์ลาเต้ว่าโอ้หนูทำไม่ได้ค่ะอาจารย์อาจารย์บอกได้เลยเดี๋ยวไปสอนหนึ่งหนึ่งนะครับอ่าที่นำบัสต่างโรงเรียนอะไรอย่างงี้นะฮะสกิลทอร์นาโดเยลลี่โหมกระหน่ำนะครับ damage วงกว้างนะครับและใช้พลังเวทฟื้นฟูพลังชีวิตของผองเพื่อนทั้งหมด oh my god very good ตอนนั้นที่ผมทำคลิปนะครับหลุดมาเป็น damage เวทวงกว้างเหมือนกันแต่ตอนนั้นเป็น buff Critical Rate นะครับให้กับเพื่อนทั้งตี้ รอบนี้ของจริงมาเป็น heal และ heal ตามพลังโจมตีด้วย โคตรดีคุณผู้ชมครับ สุดยอดมากๆ อันนี้ very good นะครับบอกเลยว่าเอามาใช้ได้หลากหลายสถานการณ์มากๆนะครับ แล้วน้องตีโคตรแรงคุณผู้ชมครับเลเวลสี่สิบ damage สี่ร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แถมยังมี heal อีก หกสิบเจ็ดจุดสาม ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูตัวอื่นสักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเทียบในซีรีส์ตัวเวทวางวงเนี่ยนะครับ ตัวเก่าอย่างเอพิโซเนี่ยก็รุนแรงอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็น damage แบบรวบด้วยนะครับ จะกระเด้งเข้ามาในวงเรื่อยๆนะครับ เป็นปริมาณ เจ็ด ครั้งนะครับ total damage เป็น หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ฮิตสุดท้ายตอนระเบิดโบรมอีก หนึ่งร้อยหกสิบหก นะครับ damage รวมมันเนี่ยก็ประมาณ สองร้อยเก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบเกือบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมครับที่เลเวลห้าสิบ แล้วนะนะฮะต่อไปตัวใหม่นะครับอย่างตัวของลาเต้เองเนี่ยก็จะมีการวางวงเวทเป็นตัวเวทคล้ายๆกันแต่ว่าการทำงานแอบจะกึ่งคนละแบบนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าลาเต้เนี่ยจะเป็นการวางวงไปก่อนโบ๊ะหนึ่งทำ damage หนึ่งครั้งนะครับหนึ่งครั้ง เก้าสิบเจ็ดจุดเก้า ที่เลเวลสี่สิบนะครับแล้วมันจะเกิดวงเล็กอีกทีนึงทีเนี้ยไอตัวที่อยู่ในวงเล็กเนี่ยโดนลากเข้ามาเกิดวงเล็กต่อเนี่ยมันจะโดน damage ต่อด้วยนะครับอีก สองร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าอยู่ตรงกลางแต่ถ้าเกิดอยู่ขอบโดน หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะเด้งห้าฮิตคุณผู้ชมนะฮะคล้ายๆเอพิโซเลยนะครับแต่ว่าข้อดีความเทพคือมันใบ้นะครับมันใบ้ในวงอันนี้เดี๋ยวผมเอาไว้รีวิวอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับมาอธิบายเฉยๆนะฮะถ้าเกิดเราเทียบ damage เนี่ยค่อนข้างจะเป็นตัว poke ที่ดีเลยคุณผู้ชมกับน้องชูครีมเพราะว่าน้องที่เลเวลสี่สิบเนี่ย damage ถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วโป้งครั้งเดียวไม่ต้องมียึกยักให้เสียเวลาด้วยแถมยังมีฮิวด้วยจากโจมตีฉะนั้นสำหรับผมแล้วเห็นสกิลมาแบบนี้ผมการันตี confirm จากผมเองนะผมแนะนำเชียร์ให้ใส่โจมตีนะครับคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตัวเวทเนี่ยจะมีสอง build แหละใหญ่ๆเลยของเกมนี้คือ build cooldown กับ build โจมตีอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่า cooldown เนี่ยทำให้เราใช้สกิลได้บ่อยขึ้นรวมถึง การ run skill นะครับในโหมด พี วี พี หรือว่าตี arena เนี่ยบางคนบอกเอ้ยเอาตัวนี้ cooldown ต่ำอ่าออกก่อนแล้วก็ต่อด้วยตัวนี้นี่นนนว่ากันไปนะครับแล้วก็วน loop สองมา skill ใครก่อนใครหลังนะครับแต่ด้วยความที่ว่าน้องเนี่ยนะครับมี damage จากการโจมตี skill ถึง สี่ร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ที่เลเวลสี่สิบ รวมถึง heal นะฮะขึ้นตามพลังโจมตีด้วยฉะนั้นผมมองว่าใส่โจมตีคุ้มสุดแล้วแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาบิวให้ดูทั้งสองแบบเลยละกันนะครับทั้ง cooldown ทั้งโจมตีนั่นเองนะครับแต่ผมจะเริ่มที่ cooldown ก่อนละกันเนี่ยทีนี้ผมขอแวบไปดูนะครับตัว heal ที่เป็น meta อยู่นะครับอย่างเนิ่นนานมาแล้วอย่างมลงมลงเชลแลนะครับผมสมุนไพรหัวเขียวของเรานะครับสมุนไพรเนี่ยจะเป็นการ heal สี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของโจมตีนะครับและจะมี heal แบบ dot นะครับเรื่อยๆให้อีก สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ห้า เด้งนะครับก็คือ หนึ่ง วิ หนึ่ง เด้งนะครับนาน ห้า วินั่นเองคุณผู้ชมก็ได้อีก ห้า เด้งก็รวมแล้วเนี่ยคูณ ห้า อีกได้ประมาณเกือบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือรวม total เนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมที่มันทำได้ณ skill level สี่สิบเอ็ดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเทียบ heal shot เนี่ยนะครับเนี่ย heal shot มันอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสอง แต่ถ้าเกิดเรามาดูที่ skill heal ใหญ่เนี่ยนะครับมันอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสอง นะครับแถมเด้งให้อีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะประมาณนี้นั่นเองนะฮะอ่ะทีนี้เราไปดูที่ตัวอีน้องอีกทีหนึ่งนะครับน้องเนี่ยได้มาดูดิ หกสิบเจ็ดจุดสาม อ่ะคือ damage เนี่ยก็มากกว่าเพื่อนๆนะครับที่เป็นซีรีส์นักเวทด้วยกันด้วยซ้ำนะครับแถม heal เด้งใหญ่เนี่ยยังให้มากกว่าตัว heal แท้ๆด้วยคุณผู้ชม หกสิบเจ็ดจุดสาม ด้วยถ้าไปเทียบกับทัพทีมนะครับที่เป็นสาย support นะครับให้ heal เป็นแบบเด้งๆนะฮะทีละวิเนี่ยห้าวินาทีเนี่ยเขาจะให้อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหก นะครับก็ถ้าเกิดนับแค่ช็อตที่มันเด้งเรื่อยๆเนี่ยมันจะแรงกว่าของตัวสมุนไพรนะครับเพราะสมุนไพรเนี่ยมี heal สองแบบไงเออทั้งช็อตทั้งเด้งเรื่อยๆนะครับมันก็เลยให้มากกว่าด้วยที่เลเวลสามสิบหกเนี่ยนะครับยังเด้งแรงกว่าหัวเขียวด้วยซ้ำคุณผู้ชมนะครับแต่ก็ยังว่าแหละนะครับมันไม่ได้มี heal shot ใหญ่ให้แต่ว่ากลายเป็นตัว buff โจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ด วินาทีแทนตามสไตล์ตัว support นะครับผมทีเนี้ยอีน้องเนี่ยมาแหวกวงการนะครับเพราะว่าตัว support ส่วนใหญ่ในเกมนี้ทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็น heal แบบอ่าค่อยๆเด้งเรื่อยๆใช่ไหมอันนี้มาเป็น heal ใหญ่แบบโป้งเดียว หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่แรงกว่าสมุนไพรด้วยซ้ำนะครับผมสมุนไพรเนี่ยมันจะให้ heal เด้งต่อแต่น้องเนี่ยจะมีแค่ heal shot ใหญ่นั่นเองนะครับแถม damage ก็มากกว่าเพื่อนๆสายโจมตีด้วยซ้ำคุณผู้ชมมันเลยเป็นตัวที่โคตรเก่งเลยนะครับเพราะว่าโจมตีเวทหมู่วงกว้างแถมแรงด้วยนะครับแถมมี heal ให้อีก หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของโจมตีโคตรคุ้มอะคุณผู้ชมแต่ว่าที่บอกคือมันเอาเงินทุ่มไม่ได้ถ้าคุณเกลือคุณก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้นะครับผมก็เลยไม่มี ไอ ดี ตัวเองมาแนะนำให้ก็ต้องขอบคุณน้องอีกครั้งหนึ่งที่ให้มาแนะนำด้วยนั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวผมลองไปใส่ท็อปปิ้งก่อนละกันโอ้โหน้องเตรียมไว้ให้เยอะมากนะฮะผมจะขอเริ่มเป็นสาย cooldown ก่อนละกันนะครับเอาเป็นอ่า cooldown ธรรมดาก็พอแล้วเพราะว่าอันนี้ผมจะลองใส่ดูนะครับว่าถ้าเป็น cooldown เนี่ยนะครับมันจะได้ลดเปอร์เซ็นต์นะครับเหลือกี่วินาทีใส่ไปก่อนแบบไม่ตีบวกแล้วกันเพราะว่ามันจะได้ไม่มี orb เสริมขึ้นมานะครับ cooldown อยู่ที่ ห้าจุด ห้า นั่นเองคุณผู้ชมเม็ดละ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับแล้วก็ได้ effect set อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น สิบจุดห้า นะฮะอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมไปลอง test นะครับตัวของ damage นะฮะให้ดูกันเอาเป็นอ่าด่านตั๋วแล้วกันเนาะประกาศจับนะครับแล้วก็ลงอะไรก็ได้อะสักอันหนึ่งเอาเป็นจู่โจมก็ได้เอาแบบง่ายๆเลยนะครับเพราะว่าจะดูเลขเฉยๆขออนุญาตโมทีมหนึ่งออกแล้วกันนะครับอ่ายกเลิกนะครับแล้วก็ผมขอใส่เป็นโจมตีนะครับแล้วก็พื้นฐานเลยนะครับเอาเป็นอ่าหางขี้เกียมนะครับแล้วก็นาฬิกาแล้วก็ผมขอใส่น้องนะครับเป็นอ่าน้องนี่เลยชูครีมนะครับ เอาหนึ่งตัวก่อนแล้วกันไหมเราอยากดูว่ามันจะ damage เท่าไหร่นะครับไปลุยมาลองลงกันนะครับประกาศจับเลเวลสามพอนะครับเพราะว่าพาน้องมาโซโล่มาดูเลข damage กันไม่งั้นเดี๋ยวน้องจะตายไวซะก่อนตีธรรมดา แปดพันแปดร้อย นะครับอีกทีนึงอ่ะ แปดพันเก้าร้อย ประมาณนี้ แปดแปดแปดเก้า นะครับอีกทีนึง เก้าพันสามร้อย อ่ะทีนี้เรามาลองใช้ skill ดูนะครับน้องโยนเข้าไป ตุ้ม สองหมื่นหกพัน ฮิว ห้าพัน นะครับนี่คือ damage น้องที่ทำได้นะครับโจมตีวงกว้างมากๆน่าจะกว้างพอๆกับซีรีส์กาแฟพวกเอพิโซคุณผู้ชมนะครับตุ้มคิ สามหมื่นเก้าพัน นะครับแล้วได้ฮิวถึง ห้าพัน นะครับอันนี้เซต cooldown ด้วยนะคุณผู้ชมเซต cooldown นะครับยังไม่ใช่เซตโจมตีนะครับ ยิงไปตุ้ม สองหมื่นห้าพัน แล้วก็ cooldown ได้มา สิบสอง วินาทีนะครับประมาณนี้ของน้องเองนะฮะทีนี้เดี๋ยวผมจะลองไปใส่อ่าเซตโจมตีดูเดี๋ยวผมขออีกทีแล้วกันแบบช้าๆชัดๆนะครับ อ่ะวางไปครับ ปุ้ม สองหมื่นสี่พัน นะฮะโอเคฮิวอุ้ยฮิวติดคิ เจ็ดพันห้าร้อย โอ้ my god ห้าพันคิ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับผมโอเคอันนี้คือที่น้องทำได้นั่นเองนะฮะน่ารักดูดิ อ่ะลองมาเปลี่ยนนะฮะท็อปปิ้งกันดูคุณผู้ชมนะครับผมขออนุญาต ยกเลิกก่อนเลยแล้วกันนะครับทั้งเซตนะครับเพื่อจะลองใส่เป็นเซตโจมตีดูผมจะขออนุญาตใส่แบบโจมตีดุๆไปเลยแล้วกันนะครับเอาแบบบวกหกเนาะบวกหกจัดไปครับเอาแบบไม่ต้องมี orb เยอะนะฮะอ่ะบวกหกสักห้าเม็ดนะครับลองดูว่าบวกหก ห้าเม็ดนี้นะครับเราจะได้ค่าโจมตีน้องเนี่ยขึ้นเป็นเท่าไหร่นะครับนี่เลยตอนนี้โจมตีเพิ่มมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็หกคูณห้าเนาะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ orb นะฮะอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ โจมตีด้วยนะครับเรามาลองดูว่าจะได้ damage น้องขึ้นมาเท่าไหร่กันมาลุยเลเวลสามอีกรอบหนึ่งนะครับรอบนี้เปลี่ยนเป็นท็อปปิ้งโจมตีล้วนบวกหก epic นะครับตีธรรมดาเพิ่มเป็น หมื่นหนึ่งพัน ครับจาก แปดพันเก้าร้อย เก้าพัน เป็น หมื่นหนึ่งพัน แล้วนี่ฮะ หมื่นหนึ่งพัน อีกทีนึงเปี้ยโอเคขึ้นหมื่นแล้วนะครับก็เพิ่มมาประมาณอ่า สองพัน ได้คุณผู้ชมนะครับประมาณ สองพัน เลยนะกด skill ดูครับ ตุ้มคิ สี่หมื่นเจ็ดพัน ไม่คิ สามหมื่นหนึ่งพัน ไม่คิ สามหมื่นหนึ่งพัน ครับคิล่อไป สี่หมื่นเจ็ดพัน เลยคุณผู้ชมนะครับแรงขึ้นเยอะจากตอนแรกนะครับ สองหมื่น เองคุณผู้ชมนะครับแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับบอกเลยว่าคุ้มนะครับอ่ะเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูฮิวผมขออนุญาตอีกทีนึงนะครับ ปุ๊บคิวติดคริ เก้าพันสองร้ ฮิวคริ เก้าพันสองร้อย แต่ cooldown เนี่ยเป็น สิบสอง วิเห็นไหม cooldown จากเดิม แปด นะครับ ของใหม่เป็น สิบสอง วิเลยนะครับ แบบไม่มี cooldown นะ อีกทีนึงครับ ยิงปุ้ม สามหมื่นหนึ่งพัน อ่า ฮิวไม่คริเป็น หกพัน คุณผู้ชม ฮิวไม่คริเป็น หกพัน นะครับ โอเค นี่คือเลขที่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นนะฮะ เป็นเลขสรุปแบบเวอร์ชัน cooldown นะครับ แล้วก็เวอร์ชันโจมตีให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ามันเพิ่มมาเท่าไหร่นะฮะ อ่ะ น้องตีไปครับ น้องตีไป แล้วก็ลงทีนึง สุดท้ายปุ้ม สามหมื่น นั่นเองคุณผู้ชม อ่ะ ทีนี้เรามาลองกด พี วี พี เล่นๆกันนะครับ อันนี้สู้กับเพื่อนเนาะนะครับ ก็มาลองตัว damage กับค่า heal ของน้องกันนะครับ แต่ว่า S น้องเขาแบกมากนะครับ อันนี้เป็นทีม อ่า ที่ผมเซตขึ้นมาเองแบบที่ผมเล่นนะครับ แต่ว่าน้องเขาไม่ได้ทำนะ พวกกล้าหาญเสือป่าเอยเนี่ย อ่ะ เรามาลองดูกันนะครับ แต่ S น้องเขาห้าดาวอ่ะ ห้าดาว เลเวล ห้าสิบ เดี๋ยว damage มันจะไปล้นที่ S หน่อย แต่ไม่เป็นไรครับ เรามาลองดูน้องกันนะครับ อ่ะ combo เดิมที่ผมเล่นนะครับ ชนก่อนนะครับ แล้วก็โดด อ่ะ ยกไม่เป็นไรครับ สกิลไม่ค่อย run นะครับ ผมไม่ได้ทำทีมมา น้องลงสกิลตู้มฮิวตัวละหมื่น เห็นป่ะ ค่าฮิวน้องเมื่อกี้ น้องฮิวขึ้นตัวละหมื่นเลยนะ หู แรงมาก แต่ว่า cooldown อาจจะนานไปหน่อย เพราะว่าอันนี้ใส่เป็นเซตโจมตีมา นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่คนชอบนะครับ โอเค ยกที่สองฮะ น้อง อ่ะ น้องยิงโชว์หน่อยเท่าไหร่ แป้ม ได้ป่าวะเนี่ย นั่นใครตีเนี่ย น้องหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าชนะแหละ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู stat น้องนิดนึงนะครับ ว่าน้องเนี่ยทำ damage ต่างๆ เป็นเท่าไหร่บ้างนะครับ ก็ S แบกเหมือนเดิมนะครับ ได้ยิงไป สามหมื่น นะครับ S ล่อไป สี่แสนหก นะครับ ฟื้นฟูน้องฮิวมาถึง แปดหมื่นสามพัน คุณผู้ชม โอ้ ผมว่าค่าฮิวนี้เป็นที่น่าพึงพอใจมากเลยคุณผู้ชม อ่ะ ลองพาน้องมาลุยด่านสักตาหนึ่งนะครับ ก่อนปิดคลิปแล้วกันนะครับ ก็ด่าน หกขีดสิบเก้า มืดนะฮะ ด่านนี้ drop เศษทับทิมด้วยนะครับ ไปลองดูกันนะครับ พาทับทิมกับน้องไปช่วยกันฮิวแล้วกันนะครับ แล้วก็ damage สองตัว เอาลาเต้ไปด้วยนะครับ นี่ออกโรงแล้วครับ เอาดาร์กช็อกโก้ไปชนเหมือนเดิม ลุย หกขีดสิบเก้า นะครับ เรามาลองดูกันนะครับ อ่ะ ขออนุญาตปรับเป็นหนึ่งก่อนแล้วกัน อ่ะ buff โจมา น้องยิง ตึ้ม คิ สองหมื่นสามพัน แล้วก็ฮิวขึ้นมา อ่ะ มีทับทิมช่วยกันฮิวด้วยนะครับ ทับ ทับทิมเนี่ย เด้งทีละ พันเก้าร้อย นะครับ ทีละ พันเก้าร้อย ห้ารอบก็ได้ตั้งหมื่นหนึ่งคุณผู้ชม เออ ทับทิมเนี่ยถือว่ายังดีอยู่นะครับ อ่ะ นี่ครับ พันเก้า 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 นะครับ อ่ะ เรามาดูอีน้องยิงมั่งครับผม น้องยิงมั่ง ตุ้มฮิวมา หกพันสองร้อย นะครับ ได้มา หกพันสองร้อย นะฮะ อ่ะ โอเคอยู่นะครับ ไปต่อนะครับ อันนี้ผมใส่เป็น cooldown นะครับ แล้วก็ def แล้วก็ทิชชู่เปียกโจมตีมาก็แล้วกันนะครับ ลองเล่นไปเรื่อยๆดูนะครับว่า อัตรา damage นะครับ รวมถึงค่าฮิวของน้องเนี่ย มันจะออกมาเท่าไหร่เมื่อเทียบกับตัว damage หลักนะครับ อย่างพวกเอพิโซที่ทำกันเต็มอยู่แล้วนะครับ รวมถึงตัวเด้งเลือดอย่างทับทิมที่หลายคนก็ใช้นะครับ อ่ะ ลองดู ถ้าเกิดไปเทียบกับสมุนไพรเนี่ยยังไงก็แพ้นะครับ เพราะสมุนไพรเนี่ยมันตีไม่ได้เลย damage เป็นศูนย์นะครับ แต่ว่าลองเอามาเทียบให้ดูในซีรีส์สาย support เหมือนกันนะครับ เพราะว่าทับทิมเนี่ยก็ตีได้ แต่ว่าสกิลกดใช้เนี่ยมันจะเป็นการ heal เด้งๆกับ buff โจมไง จะคนละแบบนั่นเองนะฮะ อ่ะ นี่ครับเรียบร้อย ลุย ดูกันว่า stat ของน้องเนี่ยตอนจบออกมาเท่าไหร่นะฮะเพมเพรมอ่ะลองดูครับของน้องเนี่ย damage ขึ้นมาแสนสองนะครับซึ่งมันพอๆกับลาเต้เลยเพราะว่าลาเต้อันนี้ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับผู้ชมมาตัวเปล่าเลยนะครับแล้วก็ยังคงเป็น S ที่แรงสุดอยู่ดี สี่แสนสี่หมื่น นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับค่าโจมตีเนี่ยเห็นว่าทัพทีมเนี่ยมันไม่มีเลยเพราะว่าทัพทีมเนี่ยได้แค่ตีธรรมดาแต่มี buff โจมให้เพื่อนนะครับ skill เขาจะไม่มี damage ไม่เหมือนน้องนะครับน้องเนี่ย skill นี่เป็น poke ที่ damage เยอะมากเลยนะครับแล้วก็ฟื้นฟูนะครับสังเกตว่าฟื้นฟูเนี่ยก็ยังคงเป็นทัพทีมนะครับที่ heal ได้ดีกว่าเพราะทัพทีมเนี่ย skill มันคือ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเด้งถึง ห้า ครั้งเพราะทัพทีมในที่นี้เนี่ยนะครับใส่ท็อปปิ้งมาจัดเต็มนะครับแถมมี สอง ดาวด้วยถึงแม้ว่าจะเลเวลน้อยกว่านะครับแต่ก็ให้ค่าการ heal คงที่อย่างต่อเนื่องนะครับรวมถึง buff โจมตีให้เพื่อนๆได้ด้วยนะครับแล้วก็อีน้องเนี่ยได้มาแสนสี่นะครับจากการออก skill บึ้มๆเนี่ยก็สังเกตว่า heal ก็มี damage ก็ได้นะครับเป็นตัวที่ balance ดีมากบอกเลยพกไปไหนก็อร่อยนะครับอยากได้เหมือนกันนะน้องคนนี้อ้าวโอเคเรียบร้อยนะครับกับการรีวิวคุกกี้น้องใหม่นะครับรสชูครีมนะครับที่ทั้งน่ารักทั้งโคตรเก่งคุณผู้ชมแต่ว่าการจะได้มาครอบครองนั้นยากเสียเหลือเกินนะครับเพราะว่าต้องอาศัยดวงบุญบารมีอย่างมากนะครับเปย์ได้ก็นิดหน่อยนะครับถ้าดวงไม่ถึงก็อดอยู่ดีนะครับอย่าลืมไปทำคอนเทนต์กิลกันเยอะๆนะครับส่วนตัวผมมองว่าโคตรเก่งเลยครับเป็นตัว damage ที่ดีมากนะครับแล้วก็ heal ได้อะคือได้ทั้ง damage ได้ heal นะครับบอกเลยไปกับใครก็อร่อยสามารถพก heal เพิ่มไปคู่ได้ตัวหนึ่งก็ได้นะครับอย่างเช่นสมุนไพรหรือว่าจะเป็นอ่าตัวอย่างทับทิมเมื่อกี้ก็ได้เพราะว่ามันมี buff โจมตีให้ด้วยนะครับทำให้อีน้องเนี่ย heal ก็แรงขึ้นด้วยนะครับ skill ก็ได้แรงขึ้นอีกนะครับบอกเลยว่าช่วยกัน heal เนี่ยดีอย่างแน่นอนนะครับไปกับทับทิมนี้ผมว่าโคตรเก่งสอง support โคตรชอบเลยนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนด้วยในคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับอันดับท้ายสุดขอขอบพระคุณอีกรอบหนึ่งกับ ไอ ดี น้องฮาบิฮาบิบูบูนะครับที่เอา ไอ ดี มาให้ผมรีวิวนะครับผมไปขอน้องมาเองขอบคุณมากๆเลยนะครับก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจเพิ่มด้วยนะกด subscribe เพื่อติดตามคลิปดีมันนะครับจากเกม Cookie Run Kingdom ได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า
เติมเงินเกมด้วย gift card ทั้งระบบ iOS และ Android สั่งซื้อผ่านเว็บ ซี จี ซี Thailand ราคาถูกส่งไว รับโค้ดได้ภายใน ห้า นาที ประหยัดสูงสุดถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์เติมเองได้ปลอดภัยแน่นอน